กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ต้นกล้า เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแห่งหนึ่ง ต้นกล้าเป็นเด็กที่ร่าเริง และรักธรรมชาติ เขาชอบเล่นอยู่ในป่าและวิ่งเล่นใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ วันหนึ่งต้นกล้ากำลังเล่นอยู่ในป่าเมื่อเขาเห็นต้นโอ๊กต้นใหญ่สูงตระหง่านอยู่กลางป่าเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับขนาดและความสูงของต้นโอ๊กมาก เขาจึงวิ่งเข้าไปหาต้นโอ๊กและถามด้วยความสงสัยว่า ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ ต้นกล้าถาม ต้นโอ๊กยิ้มตอบว่า ฉันอายุตั้ง100 ปีแล้วนะต้นกล้า ต้นกล้าตกใจและถามตอบว่า นานจังเลยนะครับต้นไม้ใหญ่ คุณเคยเห็นอะไรมาบ้างครับ ต้นโอ๊กเล่าให้ต้นกล้าฟังว่า ฉันเคยเห็นอะไรมาเยอะแยะเลยนะ เคยเห็นเด็กๆวิ่งเล่น เห็นพายุพัดอย่างแรง เห็นฝนตกอย่างหนัก หิมะตกคลุมใบหมดทั้งต้นเย็นจนถึงรากแก้ว เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกในทุกๆวัน เห็นความแห้งแล้งมาก แม้แต่เขียดอีโมก็ไม่มีที่จำศีล เห็นไฟป่าไม่รุนแรงและเห็นสัตว์อื่นๆตายในกองเพลิง แต่เธอเชื่อไหมทุกๆ ครั้งฉันก็ผ่านมันมาได้ตลอด ฉันแข็งแกร่งและอดทนฉันสามารถทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างได้ และเห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าเหมือนเดิม ต้นกล้าฟังคำตอบของต้นโอ๊กแล้วรู้สึกซาบซึ้งเขาจึงบอกกับต้นโอ๊กว่า ต้นไม้ใหญ่ครับหนูอยากเป็นเหมือนคุณหนูอยากเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งและอดทน ต้นโอ๊กยิ้มตอบว่า งั้นหนูก็จะต้องตั้งใจฝึกฝนนะหนูจะต้องอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างหนูจะต้องเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ คติสอนใจ ความแข็งแกร่งและอดทนเป็นสิ่งสำคัญ